สวัสดีครับ วันนี้มนแจกขนมจีนนะครับ นั่นก็คือเป็นของคุณสายชล โคราชนะครับ หลังจากว่าเป็นงานวันเกิดของคุณแม่นะครับ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ ขนมจีนก็ทำแบบนี้นะครับ จะ
หยิบเอามา เกามือหงกินเอาเกา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มือหงกินก็ได้ แต่ขนมจีนนะคะ อายุจะได้ยืนยาวนะครับ จะได้ยืนยาวเนาะ แล้วก็จะมีแคบหมูด้วยนะครับ คนละถุง ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินเลย
เมื่อจอกอ่ะ
นะครับ คน มา มา เผา นั่น นั่นแหละ เจียมเจียม ให้น้องป้อง หมดแล้ว นั่นก็คือเป็นเหมือนนะ คล้ายๆ กับขนมจีนเงี้ยวนะ แต่ว่ามนทำแบบแห้ง จะได้กินง่ายนะครับ จะไม่ต้องเรียกได้ทางผู้ใหญ่เลย เห็นว่าเขาชอบกินแบบนี้นะครับ นี่ฮะ
มาทางนี้ ไปเด้อ
เอาหนังป้องทางตั้งอ่ะ
ตอนนี้เรากินที่หวานเท่าไหร่ก็
ว่าเปลี่ยนลวดใหญ่ขนาดนี้น้อง เชียงราย
กินได้แหละ
ไอ้ต้นแล้วนะ แบบได้เยอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ครับ ของคุณสายชล โคราชเนี่ยนะคะ ก็เป็นวันเกิดของคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้ วันเกิดของคุณแม่เลย แล้วก็กินข้าวหนมจีนแบบยาวๆ เลยนะครับเนี่ย พิเศษ พิเศษด้วย พิเศษด้วย นะ ไอ้ลื่น สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ
นั่นน่ะ สวัสดีค่ะเนี่ย ไอ้กวางมันก็ชอบอยู่เนาะ
เจ็บก็ยังไม่กินก็ไล่ยังมีตัวเลยล่ะ
<laughs> ปะกู
มาให้กินพี่ล่ะ
ไอ้บ่าววันกินโซ่หน่อย เอาไปไหนบ้าง บ่าววันกินโซ่หน่อย น้องป้องเอาคนละถุงพอนะครับ คนละถุง
เอาเถอะ หมอวันเอาเดี๋ยวรอ
มันเป็นหางหันหมดอะ
เห็นไหม
ไหน
ภาษา
อ๋อ
ภาษา
อร่อยมากเลย ได้เงินมาซื้อเลี้ยงเขาแทง
แซ่บแซ่บอ่ะนะ ภาษาโคราชเนี่ย มาเลยเข้ามา
โคราชได้ คนว่าเราพูดได้กันทุกคนเลย
นะ เขาชอบกินแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นขนมจีนที่ใส่น้ำปลาร้าเนี่ย เขายังไม่ค่อยชอบกินนะครับ แต่ยังไงก็ได้บุญเหมือนกันนะครับ นี่ บ่าววันนะ จัดไป ดูดิ คำโอโอเลยครับ ให้บ่าวปางด้วย ดูดิ นั่นหนังเป้า ถงขนมปัง ไอ้ถงขนมปังนั่นน่ะ
สุดยอดครับ อร่อยมากครับ
จะได้ใส่งาด้วยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีมะเขือเทศ จะมีงา แล้วก็มีเนื้อไก่ จะมีเนื้อไก่ แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะครับ
นี่นะ
เนี่ยครับ มีแต่คนบ้าก็ยังมาเลยนะฮะ มาไว้ มาไว้ หนังป้องไอ้ทงอะ มาด้วยนะ เอาให้มาด้วยนะ มา เอาให้มาด้วย ตั้งหอมมันไปไหม้ก้อนไหน
เอามาเมื่อละ เอามายังไม่ไปใส่หวาน เอามาเมื่อละ มาอีนั่นเขา
มันไปกินอันนี้นะโข ไอ้นะกล้วยก็อยู่
กิน
นี่ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ ถ้าอะไรเงี้ย มนก็จะทำเป็นกับข้าว ที่นี่หุงข้าวเอา มา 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 เออ นั่นแหละ อย่าลืมให้หมาด้วยนะ เอาให้หมาด้วยถ้วยไง หาหมามีหลังในมาดนั่นหมา เออ กินนะ
เอาเลยกินก้อนนั่นนะ
อาจารย์หลงหวาน จื้อว่าเหรอน่ะ อาจอมแดงว่ะ หลงหวาน ลองใจ๊มือด้วยลูก ใจ๊มือยงกินนะ
ยงกินนั่นเลยว่ะ
นั่นแหละ ได้วะ แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มแบบเล็กๆ และทั้งผู้ใหญ่ที่ในหมู่บ้านของมลนะครับ คุณสายชลก็คงจะมีความสุขเหมือนกันเนาะ
คำพอมือว่าเขาคือวันนะ คำพอมือว่าแน่ยังโมเนี่ย วันนี้
นั่นแหละ เนี่ย คนทำขนมจีนฮะ คนทำขนมเส้นมาแล้ว มากินนะ
มาป้ามู อร่อยมากเลยเนี่ย
มา มา เอาดิละ พวกกะปิมา
หวานเลย หวานจ้า
กะปิมา เปิ้นปันเข้ามาแทน
ที่ป้าเราจะไหนหันแหละ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นน่ะ มันจะคือเลยว่าเขาไปทำได้ทำอะไร บางคนเขายังไม่มา กินนะ กินให้อิ่มทุกคนนะฮะ
กินเลย เดี๋ยวทำจ้อง มากินให้ที่เรา พอกินก็มันดูไถกันไหม ว่าจกมือมันได้ไถ
เนี่ย ผมป้อแทงไอ้น้อง ก็ย้อนแทงผมป้อ ถ้าไม่อิ่ม ใครไม่อิ่มเอาเพิ่มเลยนะครับ ใครไม่อิ่มเอาเพิ่มเลย เพิ่มเลยเลยครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงจะครึ่งนะฮะ 4 โมงจะครึ่งค่ะ เนี่ย คนทำขนมจีนค่ะ ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย ครับ อิ่มเหรอ นี่ครับ บางคนก็ยังไม่มานะครับ เหลืออีกเยอะนะครับ เหลือกินเหลือใช้ เอามือผูกต้นไม้อะ
พวกกินไข่ พวกข้านางหวานไข่
ซื้อก็เหือกล่องเนี่ย
100 กว่านั่น 100 นั่น
100 กว่าวะ ไอ้หังก็ <laughs> อ๋อ 100 ใบเนี่ยอยู่ดอก 5,000 5,500 มี 100 ว่างั้นเถอะเนาะ
ก็ในหมู่บ้านเนี่ยมันมีอร่อยนะมา
เนี่ย มาแทง มาแทง มาเลย มา ပေႃးၶႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၼ်ၼမ် မႃးတွင်ႈၼင်ႈၵိၼ်ၵၢင်တၢင်းၼႃႇ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႃႇ။ มาเลย มาเลยเนี่ย เนี่ย ตักตั้งแต่แทง
ก็เข้าป่าได้ จะได้เอาขนมปัง
อ๋อ เนี่ย แจกแคบหมูด้วยครับ
ไม่เอาขนมจีน เอาแคบหมูก่อน
ก็คือพูดว่าไงดีอะ ก็เงินที่ทำขนมจีนนะ มันก็ เขาว่ายังไงนะ เราก็วันกับทุกคนก็ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ เราก็เอาเงินที่เหลือทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็เอามาใส่ร่วมกันตรงนี้นะครับ ก็จะได้ทำร่วมกันกับคุณสายชล โคราชด้วยเนาะ ก็เป็นวันเกิดของคุณแม่เขาด้วยพอดีนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับ โอเคนะครับ คนก็ยังไม่มาเต็มที่นะครับ เราตอนนี้มนก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ คือเขาก็เป็นรอยยิ้มนะ อิ่มบุญอิ่มใจกันทุกคน ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มนด้วยนะครับ